เร็ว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 อ้อมอ้อมไปเร็วเร็วอ้อมไป
ดาวงงค่ะดาวงงดาวงง
อ้อมไป
ดาวงง แลนไปตะเมอย
ช้างคู่ชนมาหรือยังครับ
โอ้ตายเลย ก้นเหมือนสภาพ
ช้างคู่ชนมาหรือยัง
ก้นเหมือนสภาพที่เขียว สร้างมาเหมือนสภาพแต่ก้นเหมือนสภาพ
อาถ้าช้างคู่ชนมาแล้วเชิญกลางสนามหน่อยครับ
อาปากจังปองเลยเนี่ยพี่หลงพี่หลงได้ไปแลนนะเขาปะลูกอะพี่หลงได้ไปวิ่งไหม
อาช้างคู่ชนครับมาหรือยัง แต่ในในช้างนี้นะครับที่เป็นช้างต่อกับช้างป่านี่นะ นะครับ ช้างเชือกไหนสามารถเข้ากลางคืนได้นะครับมาติ๊กให้ด้วยนะนะครับ
ตอนนี้ช้างป่านะคะ น้องดาวเราเข้าไปแล้ว ต้องวิ่งให้ช้างตัวโตคล้องนะคะคล้องที่ขาเขา
ขยับเจียนส้นด้วยบู มันหนักขนาดนั้นหรอวะ หนักคือคืออะไรคืออะไร สร้างยัง ช้างช้างต่อสิบช้างป่ายี่ อาเช็คสิช้างช้างช้างต่อช้างต่อยกมือขึ้น ช้างต่อ ช้างต่อสิบไหม ครบไหม ฮะ ทองคูณ คำสาว กำไรทอง จานเพน ภูพาน น้องดา น้องดา น้องดาบ่ เฮ้ยบ่น้องดา แวนด้า แสงเดือน
เช็คชื่อช้างอยู่นะคะ ตอนนี้ยัง
แสงเดือน
ยังไม่เรียบร้อยนะคะ
ทองดี ทองใบ แสงเดือนนี่ช้างไข่ ใช่ไหม อ๋อ โอเคนะครับช้างป่าคงครบช้างป่ายี่สิบเชือก อ่าอย่าลืมเซ็นชื่อนะนะครับอ่านะครับเดี๋ยว การวิ่งเนาะนะครับก็เห็นเขาติงเราทุกปีนะครับเรื่องช้างป่าและช้างต่อนะครับ อ่า คือจะโดนเขาว่าทุกปีคือเราทำไม่เหมือนจริงนะครับ เราเหมือนกับเราตีวงที่แคบมาก นะครับฉะนั้นปีนี้ อยากจะให้พี่น้องควานช้างนะครับได้ ตีวงให้กว้าง วิ่งให้นานวิ่งให้เร็วนะครับให้สมกับที่ว่าเป็นการจับช้างป่าและคล้องช้าง นะครับ ก็ทุกปีเห็นเขาบอกว่าตีวงแป๊บเดียวออกละนะครับปีนี้นะครับยังไงขอสัก อยากไม่ได้เลยขอสี่รอบใหญ่ๆนะครับ สี่รอบใหญ่ๆอย่าเดินอย่าวิ่งจุกกันให้กระจายให้เต็มสนามนะครับวิ่งตามกันวนให้ได้นะครับสามรอบและจับให้มันเร็ว นะครับ ต้นไม้ที่เจ้าหน้าที่เรายืนนะนะครับวนได้เลยอ้อมนะครับอ้อมกลวยแดงนี่มานะ อ่านะครับควานที่วิ่งอย่าเหนื่อยนะครับ
<laughs> บอกควานที่วิ่งอย่าเหนื่อยตะเลินเหนื่อยก่อนเพื่อนเลย
โอเคนะครับ ช้างต่อมีช้างเชือกไหนตั้งท้องมีไหม มีช้างไหนที่กำลังท้องไหมครับ อ่าช้างป่านะครับให้ช้างป่าวิ่งให้ได้หนึ่งรอบ ก่อนนะครับช้างต่อถึงตาม อ่าทดสอบ
อ่าตายทั้งพ่อทั้งลูก
ช้าง ป่าหนึ่งรอบ นะครับวนตัวแดงนะครับ
แลนบ่นอลูกชายเฮา
อ้อมหนึ่งสองสามไป
เอาหนักดักหนักดักหนักดัก หนักดักลูกชายเฮาหนักดัก
เอาวิ่ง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 เร็ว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  วิ่งนะครับวิ่งอย่าไปเกาะไว้วิ่งนะครับวิ่งอ้อมกลวยแดงนะอ้อมกลวยแดง อ้อมมา อ้อมมา
ดาวงงดาวงงเขาเป็นอย่างกันดาวงง
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปไปเร็ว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  ไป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 
ดาวงง ดาวงง
เร็ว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 อ้อมอ้อมไปเร็วเร็วอ้อมไป
ดาวงงค่ะดาวงงดาวงง
อ้อมไป
ดาวงง เขาทำอะไรกัน น้องดาวงง
อ้อมไปอ้อมไปโอเค อ้อมไปวิ่ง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 
น้องดาวงง ดาวงงดาวงง
อาช้างป่าครับช้างต่อพร้อม ตามช้างป่าช้างต่อเลยครับออกเลยครับ ออกตามเลยเร็วสี่รอบเอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็ววิ่งอ้อมอ้อมไปเร็ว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 ช้างต่อตามพร้อม
แลนที่ล่ะ แลนอีก บ่ทันได้แว แล่นอีก
อันไหนไม่ได้ออกนะครับอันไหนไม่ได้ออกนะ
แล่นอีกแล่นอีก
ถ้าไม่ได้ออกนะครับ
บ่แม่นสร้างเมื่อยด้วยคนเมื่อย
อ่านะครับอ่าลองดูลองดู
แลนเมื่อย
เอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็วสนามวิ่งให้มันเต็มสนามวิ่งให้เต็มสนาม นะครับอ้อมยิ่งแคบไปหน้าแล้วออกครับออก ทางออกกว้าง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 กว่านี้ เอาอ้อมอ้อมครับอ้อมไปกว้างกว่านี้ครับ
บ่ทันแล้วออกมาหยังไปอีก
อ่าไม่ไหวไม่ไหวได้พอได้
ดาวเล่น
อ่า อ่า อันไหนไม่ได้หลุดหลุดก็หลุดเลยนะครับ อ่า
ดาวง่วงเขาห้องนี้หยังกัน
อ่าขออีกรอบครับเร็ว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 
ดาวง่วง อีกรอบนึงพี่ใหญ่รถจะ
เร็ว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 
อีกรอบนึงเข้าไป
เร็ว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  โอ้ได้แล้วแค่คิดเก็ตกี่ประเด็นให้ป้ายเฮียแต่บูธไหม อ่า โอเคครับ
เขา
นะ นี่แหละ
หอบขึ้นมา
ทดสอบควานครับ โอเคนะครับคือจริงๆแล้วสนามสนามใหญ่เราจะกว้างมากนะครับ ซึ่งมันก็ เราต้องตีวนให้มันได้นะครับเพราะว่าเราจะโดนเขาติงทุกปีนะครับเรื่องการจับช้างนี่เขาดูว่าไม่สมบทบาท
ลูกบ่เมื่อยได้พอเมื่อยเนาะ
นะครับบางครั้งบางทีก็วิ่งกันพอกระเทิน นะไม่เต็มที่นะครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งหน้าเจ้าของสร้างนะครับสังเกตหน้าเจ้าของสร้างนะครับเหลียงหมด
เหนื่อยแล้วเขาออกออกจากสนามสองรอบ ลูกลูกไหวแต่ว่าพ่อไม่ไหว
โอ้โหเก่งเก่งครับเก่งเก่งครับเก่งครับ งานแรกครับเก่งมากเก่งมากฮะ โอ้หมูแลนไม่ต้องเมื่อย
ช้างคู่ชนมาหรือยังครับ
โอ้ตายเลย ก้นหมดสภาพ
ช้างคู่ชนมาหรือยัง
ก้นหมดสภาพที่เขียว สร้างบ่หมดสภาพแต่ก้นหมดสภาพ
อาถ้าช้างคู่ชนมาแล้วเชิญกลางสนามหน่อยครับ
อาปากจังฟองเลยเนี่ยพี่หลงพี่หลงได้ไปแลนนะครับพ่อลูกอะพี่หลงได้ไปวิ่งไหม
ช้างคู่ชนครับมาหรือยัง
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่ง
เก่งมากเก่งมาก ไม่ไม่วันวันวันที่เขาวิ่งจริงอ่ะคุณต้องหนักเสบียงด้วยแล้วคุณต้องวิ่งด้วยนะ
อาช้างคู่ชนมาหรือยังครับ
แต่ว่าเอาไหวแม่ไม่ไม่วิ่งไปเลยไม่เตลิด
ไม่เตลิดนะคะ วิ่งได้วิ่งได้โอเคโอเค
แค่เกาะไว้นิดๆหน่อยๆก็โอเค
เก่งเก่งครับ เก่งเก่ง
แต่ว่าวันจริงไม่รู้
อาลานาช้างคู่ชน
วันจริงไม่รู้
อ่ะตามช้างคู่ชนให้หน่อยสิมาไหม
แต่ลูกชายคงจะไหวนะแต่ว่าพ่อคงจะไม่รู้ครับ มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว
เอามาครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งเขา
หมดแล้วหมดแล้ว
พ่อแก่แล้วไม่ไหวครับ
บ่ให้ไอ้ไอ้ที่เจียวมาชี้ดีกว่าที่เจียว
ใช้สร้างคู่ชน
จะมาจับปลาดาวนี่
<laughs> ขาเจ้าเง่า
พอจะไปชี้เองนี่โมเม่
อ่าตอนนี้เราขาดช้างคู่ชนหนึ่งคู่นะครับได้คู่เดียวขาดคู่หนึ่ง
ขาดยา ขาดยาไปว่าไรอยู่นี่
<laughs> ขาดยาสูบดิ
อาโคกอาเคนมายังครับ
เป็นบ้าโว้ยกันไปจูงสร้างน้อยแลนเนาะ มันก็เมื่อยตัวน้อเท่าปะนี่เหรอ
ไปให้ต้องให้แลนจับ <laughs> ให้แลนจุงดาววิ่ง เออ
ว่าแต่สิเตลิดเว้ยบ่บ่เตลิดบ่เตลิดเออพูดอยู่
อาเคนโคก
มาเลยมาดาว
สุด
มาเลยมา
ออกมาเลยครับช้างคู่ชน
สุดยอดสุดยอดสุดยอดลูกชายเราเก่งมาก แต่ว่าตอนนี้เสบียงหมดแล้ว ฉากต่อไป <laughs> ฉากต่อไปไม่มีเสบียงแล้วนะคะ
ไม่ซีโอใหญ่เขาจัดเตรียมมาแล้วมัน
ไม่หมายถึงตอนนี้นะเสบียงคุณหมดน่ะน่ะลูกชายขออีกแล้วผมเหนื่อยนะ ผมขอเสบียงหน่อย
อาครบถ่ายรูปให้หน่อย อาชน
โอเค ผ่านผ่านไปด้วยดีนะคะ
เหลือเราได้แค่สองฉากกันไหม
ได้สอง
เหลือเหลืออีกเหลืออีกนะครับกิจกรรม
เหลือกายกรรม
กิจกรรมคือช้างแสดงนะครับที่เล่นห่วงแล้วก็เตะบอลแล้วก็
เหลือกายกรรม เดี๋ยวเราต้องไปรอลุ้นเพราะว่าจะจับพี่เลิศรักกับพี่บัวเข้าไปด้วย
อาช้างทางนู้นที่มานะครับลงชื่อกันหรือยังมาลงชื่อนะครับ
ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อเลินกับน้องดาวด้วยนะคะ
ที่มาแล้วนะครับมาลงชื่อให้ด้วยนะ
โอ้เหนื่อยทั้งช้างเหนื่อยทั้งคนค่ะ ขอบคุณค่ะ